องกับแปดหนึ่งน่ะนะ วัดไปแจกไฟไปพุ่นน่ะ เขาอีก
ฮะ
ตาก็ไม่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้นะ
แต่ว่าเขียนบ่ได้
เอาเอานี่บ่ได้ปากเด้อ
อัน
ไม่ได้พูด
ต้องทำเป็นที่ล่างหรือบน
เรื่องขนาดมากก่อนผมมันยังไม่ต้องเขียนไหน
แสดงเพิ่นโชคดี
เบิ่งเอาเบิ่งเอาแม่
ยี่สิบ สิบเจ็ดยี่สิบห้าไม่ไม่หน่อยนะคนประมาณยี่สิบกว่า
แล้วสี่สิบ นิมนต์มาเปิดเสียงนั่งเมื่อทำจากมาแต่ต้นแดงเนี่ยลังเลยเลยมากนี่
เทาทำไรเทา ทำไรเอ่ย โอ๊ตมากิน ข้าวเจียวก่อน
ยายหวานมากวนข้าวตอกดอกไม้
เขียนให้
ตา
ใช่
สองสี่หก แปดสิบเอ็ด
เอาเอาเรียกกันไว้ดีก่อน หกหกเด้อ
ข้างในข้างในสี่ แก้วด้วยแก้วข้างในสี่
สมบูรณ์หลาย
ทางนี้ก็ได้ค่ะ
สมบูรณ์ยังไง
มีแต่ผู้ตุยลุย
ทำไมล่ะ
ข้างนอกร้อนนี่ก็ยาก
ไก่เวลาถึงเวลา
เจ้าค่ะ
เหมือนเหมือนเจ้าแม่จังเลย
ที่ก็ได้ครับ
คนสันเข่าที่ใช้ก็ได้ที่ได้แม่เข้านี่ง่ายเลย
จ้าจ้า
ตอนหนังเอากันกันย่างเกี่ยวยังพูดอยู่บ่ย่างบ่บ่นี่แหละ
เดี๋ยวดีแล้ว
เรื่องมันแค่หมามันมีไว้บ่นอบอกกันไปเบิ่งแบบนี้
ขออนุญาตคุณยายขออนุญาตคุณยาย
ง่ายง่ายไป
เรื่องรู้ไหนอ่ะ
เย่ทองพิเศษ
จ้า
นี่นี่มา
บวชจุง นี่แต่พูดตุยลุย
มาเลย
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
พระพุทธเจ้าเป็นมาแล้วนะ กับข้าวกับปลาที่ไหนมาเลย
ผู้นี้ว่าการนั่งเรื่องเลย เดี๋ยวกันถวายที่ไหน มันคือประจำเป็นทั้งหมดเลย คือมันอยู่ทั้งเดียวมันอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นิมนต์นิมนต์ เรื่องผมไม่ให้ดีกว่า นิมนต์นิมนต์ให้ดีกว่า ให้ดีกว่าเพราะว่าจะได้กินของจะได้ฉัน จะได้ฉัน
ไปลุกลุกแล้วลุกแล้วประมาณมันให้ยกแม่
นี่เดี๋ยวซื้อของกันไหน
แล้วต้องพี่ก็ได้นะ
พ่อพ่อขอขอขอเสียงให้จักหน่อยเด้อจะได้
อาบังไปใส่ล่ะ เสียง อาบังไปใส่เนาะ ผู้ใดเปิดเครื่องเสียงได้
ครับเจ้าหน้าที่เสียงเจ้าหน้าที่เสียง
อาบังไปใส่ผู้ อาบังไปใส่ เปิดได้บ่ อาบังไปใส่อาบังไปอยู่ เสียชิดเปิดได้บ่
ไม่ไม่อยู่ไหนไม่อ่ะ
เออนี่ระวังเครื่องเสียงเอาอาบัง
ฮัลโหล เอ่อ พ่อแม่พี่น้องที่มาจากทั้งไกลทั้งไกล ถ้ามาแล้วก็ขณะนี้พระคุณเจ้า มาถึง อย่างอื่นเอาไว้ก่อนครับ มาทำบุญก่อน เอ่อประนมมือครับประนมมือ เริ่มพิธีนะครับไหว้พระรับศีลครับกราบ ไหว้พระรัตนตรัย สมาทานศีลพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ วิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนานิสิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ กล่าวนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ยกขึ้นสักหน่อย
เส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันธมยานังกินิมาติกาตโยตนะ มานุนายาเว อนุนายาเวทนายานานาโยนานามา เวทนานามาวินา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 มามานินามินา นินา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 มา โอนานินุบานานิยานามาโนนานินุบานานิยานามาโน นุบานานิยานามา กันนิเรนานานิเรนินานามานานิเรนานานิเรนินา นามินานานามินานานามามินานามินา อามิ เมนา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 มา นานามินา
เช้า
อานายานานิโนนามานา ยานานิโนนามานิวะ นานิโนนานายานานิโนนามา เน นานามาเนนานามาเนนาเนนานาเนนานามา อาเนนานามานานานา นานามา อานานามานานินานามาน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 ินานามา นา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 มานานินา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  อามินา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 นินานามามินา นานานินานามามินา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 นินานามาเนรุมาเนยา นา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  นาเนนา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  ยา นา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  ยา เอนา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  ยา นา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  ยา เอเนยานานา ยา ยาโนมานะวายานานิโน โนนานิโนวานิโนนาเน เอนะโนนานาโนนุโก อานิจจาวานานา นิโน โนนานิโนวานิโนนาเน เอนะโนนานาโนนุโก สามินานามานานินามานิโนนามานินาเน นานินานานานินานิ นานิเมนินานา โย นินายวัตัน
เปียกเปียก เปียกหาไม่เอเอ
เลยเตรียมน้ำไปเด้อ
ไปนะ
คุณภาพเรา อากาศเย็นบ่ร้อนเนาะ ก็กินข้าวเนนะโกยะโน เทวะเอวังทังรุนังนาร เวนังอนุมาเน ภวังวังนานะ โย นุเท เน นายุป นาวาเนวะ สัมพุทธาจานิโน นานา ระ มาวานาเน สา รังยะนามาทานิโนมานาโนวายาวานานาเน นานานาเนนานามานา ยาเอวันนินาเนยา นายานาคานานินานินานานานิโนนานิเนนา นานินายานานานาโนมานานานินายานินาโน ยามินานินาเนนานาโนนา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 โนนา นานินาโนเนนิโนนานาโนนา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  นาเรมานานาโนเน อาวังโนเน
เอ่อ เอาพระเวทมาด้วย อ่าลูกชายคนโตกับเพิ่นว่าเพิ่นบ่สะดวก มาเอา ใครก็ได้ที่เป็นผู้ชาย
กำลังแกะเบิ่งซ่องกันว่าเฮ็ดจังได นักแทนน่ะสิได้หลายกว่า
สำหรับบุตรธิดาของคุณพ่อสุขใจเหมันนี้คือท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหายได้จัดการพนมศพพนมเมรุให้ท่านบำเพ็ญกุศลเนื่องในงานฌาปนกิจศพของท่านในวันนี้ ก็ได้จัดว่าปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในข้อที่ว่าความกตัญญูกตเวทิตาคุณสมดังพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นหัวเทศนาว่าปัญจะจะทำการงานของท่านจะดำรงวงตระกูลของท่านจะรักษาทรัพย์สินมรดกของท่านไว้ไม่ให้เสื่อมและประการสุดท้ายก็ต่อเมื่อท่านตายไปแล้วจะเพิ่มทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นไปให้ท่านเป็นวาระสุดท้ายจึงปรารถนาบุตรดังกล่าวมาแล้วสำหรับบุตรนั้นอันพึงอันบุตรพึงตอบสนองด้วยการเลี้ยงท่านทำการงานของท่านรักษาวงตระกูลของท่านไว้ปกป้องทรัพย์สินมรดกของท่านไว้ให้ดีท่านตายแล้วเพิ่มทักษิณาทานคือเครื่องเจริญสุขสมบัติแก่ท่านดังวิสัชนามานี้ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ขอผลแห่งทานที่ท่านเจ้าภาพผู้เป็นบุตรธิดาญาติสนิทมิตรสหายได้เจริญสุขแก่คุณพ่อสุขใจนิมังและขอความสุขสำราญปราศปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งหลายและเป็นผู้มีอายุยืนนานและบริบูรณ์แห่งวัตถุทั้งหลายซึ่งจะเกื้อกูลแก่ความไม่มีโรคและอายุยืนนั้นๆทั้งสุขโสมนัสและสวัสดิ์สุภวิบูลย์ผลจงเกิดมีพร้อมบริบูรณ์แต่ท่านเจ้าภาพและญาติสนิทมิตรสหายที่มาในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อสุขใจหิมังในวันนี้ที่ได้ร่วมแรงร่วมกายร่วมใจร่วมจิตจากการบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพในครั้งนี้